สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรอก spinning นะครับ ออกแบบมา หล่อๆ สวยๆ แบบนี้ นะฮะ จากค่าย webass นะฮะ สังเกตดูนะฮะเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะเห็น knob หรือว่ามือจับเนี่ยอยู่สองแบบ แบบแรกเป็นแบบนี้ ก็จะอยู่นะฮะในเบอร์เล็กนะฮะแล้วก็ knob แบบนี้จะอยู่ในเบอร์ใหญ่ นะครับ ชื่อรุ่นของเขาก็คือรุ่น โอซาก้านะโอ้โหลืมนะ6ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็ม มีให้เลือกนะฮะตั้งแต่เบอร์ 1,000 จนถึงเบอร์นู่นเลย 6,000 เลย แต่ว่ามันจะมี เบอร์หนึ่งฮะ คือเบอร์ 2,500 ตัวนี้ครับ ที่เป็น spool ตื้นนะครับนี่หรือว่า shallow spool นะ รุ่นนี้นะครับพิเศษสุดนะครับ ตีไกลแน่นอนนะครับ หัว spool เป็น ARC นะ Air Rotor Air Spool ครบเลยแล้วก็ แขนเป็นแขนเกลียวแบบนี้ฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็น knob นะแบบตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่นะก็ยังคงเป็นแขนเกลียวเหมือนกันแบบนี้ นะอีกข้างนึงก็เป็นฝาปิดกันฝุ่นนี่ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนี่คือเพิ่ม ซีลกันน้ำนะครับ เข้ามาอีกสามจุดเลยนะครับ เหมือนรุ่นพี่ๆเขาเลยนะฮะ เหมือนรุ่น หลายๆรุ่นที่ webass ทำออกมาเป็นตัว top ที่9ลูกปืน10ลูกปืนนั่นแหละเนี่ยคลิกเสียงก็เหมือนอีทอเรียมใช่ไหมเสียงดังดีไหม นี่นะวึบนะฮะ นี่ฮะแกนใหญ่โตมโหฬารระบบคลิกเสียงเป็นแบบนี้ นะแล้วก็ นี่ฮะ ซีลกันน้ำนะครับที่เพิ่มขึ้นมา ในเบอร์พันเนี่ยก็จะเดี๋ยวไล่ทีละเบอร์แล้วกันเบอร์พันก็เหมาะสำหรับ นี่ฮะ spool ลึกนะเบอร์พัน spool ลึก นะเหมาะสำหรับการตีเหยื่อปลอมนะฮะ สปิวนะฮะ ตกปลาหมึกนะฮะตกหมึกได้ด้วยนะพ่นกันน้ำเค็มนะครับ แล้วก็ นี่ฟังเสียงนะฮะโอ้ลั่นๆเลย นะครับแขนเป็น robot tool แบบนี้ วัสดุ ABS น้ำหนักเบานะครับหัว spool เป็นอลูมิเนียม นะตัวนี้ก็ นะฮะ น้ำหนักเนี่ยรู้สึกจะ ไอ้ตัวที่เขาไม่ลงน้ำหนักวันนั้นน่าจะประมาณสัก190 กรัมนะมันเบามากเลย นะครับ ส่วน diameter สายนี่ก็ มาตรฐานเท่ากับรอกทั่วไป นะลูกปืน6ลูกปืนทุกตัว นะครับ พลังเบรกก็ไปจบนู่นเลย 4-8 กิโลนะครับ ตัวนี้เบอร์ 2,000 เบอร์ 2,500ที่แกะเข้ามานี้นะที่เป็น spool ตื้นนะเบอร์ 2,000 ก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาเทียบดูกับเบอร์ 1,000นะทีนี้แล้วมันก็ เดี๋ยวลองหด spool ดู แวบนะ นี่คือเบอร์ 2,000 นี่คือเบอร์ 1,000 ปัญหาที่ท่านถามบ่อย ก็คือตัวเท่ากัน เก็บสายได้เยอะกว่าในเบอร์ 2,000 แต่เบอร์ 2,500 แปลกแยกออกไปก็คือ spool ตื้นโอเคป่ะ นะต่อไปเบอร์ 3,000 ขยับซ้ายละ เดี๋ยวปัดไปทางนี้ก่อน นี่เบอร์ 3,000 เราเป็นแบบนี้ นะ spool เป็นแบบนี้ เบอร์ 3,000 ขายดีที่สุดในรอกทุกรุ่นเลย นะฮะวันนี้เห็นไหมคือเบอร์ 3,000 ขายดีที่สุดในรอกทุกรุ่นเลยเพราะ นะเล่นได้ตั้งแต่สวายนะน้ำจืดนะงานบ่องานอะไรต่ออะไรงานแข่งงานอะไร ไปออกทะเลก็ไป jig ไป cast ไป light pop ได้อะไรได้ทีนี้ ปัญหาเหมือนเดิมคือ นะ3,000 4,000เท่ากันไหมครับอีกแล้วนี่ มาชนให้ดูเลยแล้วกัน เท่ากันนะฮะต่าง spool นะฮะเห็นไหมฮะ spool ของเบอร์ 4,000 จะลึกกว่า เพราะงั้นก็เก็บสายได้มากกว่าเบอร์ 3,000 อ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 20% นะส่วนลูกปืนเท่ากันความเวทเท่ากันนะฮะแล้วแต่ ก็ขนาดของการเก็บสายเพราะบางท่านเนี่ยต้องการ ใช้สายเบอร์ใหญ่ก็มีบางท่านต้องการใช้เบอร์เล็กแต่เยอะๆก็มีพอถึงรุ่นพี่จะเป็น2เบอร์สุดท้ายก็คือ เบอร์ 5,000 กับ 6,000 อ่ะดูเบอร์ 5,000 ก่อนกันอันนี้งานเขื่อน นะงานเขื่อนงาน ป๊อปหลักแก๊สอะไรพวกนี้นะ jigging น้ำลึกอันดามันอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยฮะดอกอลูอายุกิให้ไปเลยแบบนี้ลื่นปื๊ดๆแบบนี้เลย นะฮะแล้วก็หัว ARC เหมือนกัน ตัวนี้ก็ใช้ตกปลาบึกได้เลย ปลาสวายใหญ่ตกปลาบึกได้เลยนะฮะแต่ว่าตกปลาบึกเจ้าตัวใหญ่ขนาดระดับบึงสำราญก็แนะนำให้ค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวมันจะไปสวรรค์เอาเพราะว่ามันไม่ได้แบบแข็งแรงอะไรมากขนาดนั้นนะแต่ถ้าอยู่ในระดับ30 โล 40 โลพวกนี้เบอร์ 5,000 6,000 พวกนี้ นะตกได้อยู่แล้วนะครับ เบรกก็ดู smooth ดีนะ ส่วนงานเขื่อนนะครับยี่สกใหญ่ปลาสวายปลาเขื่อนทั่วไป นะ จบเลย นี่เลยอ้าวปัญหาเดิมเบอร์ 5,000 6,000 เท่ากันไหมครับนี่ครับเท่ากันนะฮะ ใช่ไหมแต่ว่าเบอร์ 6,000 เขาก็จะเก็บสายได้มากกว่าเบอร์ 5,000 น่ะ ขึ้นมาอีก 20% ขารอก DB Bass แบบนี้ นะฮะ โอเคไหมย้ายแขนซ้ายขวาได้แขนเดียวเนาะลูกปืนกันน้ำเค็ม6ตลับนะฮะก็งานดีๆจากบริษัทวีเกียรติมาให้เราเชยชมกันอีกแล้ว ตัวนี้เป็นตัวโมเดลใหม่ปี 2023 เลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะฮะทางบริษัท มีออกรับประกันให้นะ1 ปีซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ บอกได้เลยว่าตอนนี้ณเวลานี้นะถ้าเกิดเป็นรอกในระดับ ใน section ประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะการบริการหลังการขายผมว่าบริษัทนี้เจ๋งสุดแล้ว นะส่วนราคาเริ่มต้นโคตรถูกเลยคุณผู้ชม888 บาทนะฮะแต่ว่าเหมือนเดิมเพราะเขาเข้ามารอบนึงเนี่ยแจกจ่ายจำหน่ายตามร้านทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะก็แต่ละร้านก็เลยมีจำนวนจำกัดก็อาจจะไม่ได้กี่สิบกี่ร้อยตัวเท่าไหร่มาแบเป็นเบอร์พันถึงเบอร์6,000แชร์กันไปก็รีบหน่อยแล้วกันใครที่ดูคลิปนี้ไม่รู้จะได้ดูกันวันไหนนะแต่ถ้า จะสอบถามสินค้าก็เดี๋ยวขึ้นตาม ID Line แอดไว้ให้ก็อย่าลืมใส่ @ นะ @roj575youtube.com นะครับก็ channel Roj Fishing นี่แหละส่วน Facebook ง่ายหน่อยที่ดูใครดูวิดีโอนี้อยู่นะกดข้างล่างเลยมันจะมีคำว่าข้อความอยู่กดเด้งเข้าเลยนะมีเบอร์นี้อยู่ไหมครับค่าจัดส่ง100 เดียวทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นๆทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับคลิปหน้าเวลามีอะไรดีๆเนี่ยจะได้มานำเสนอให้จะได้ไม่พลาดส่วนกลางคืนนะฮะใน Facebook นะฮะ Facebook Fanpage ชื่อ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์เนี่ยทุกคืนใช่ว่าทุกคืนแทบทุกคืนดีกว่านะหลังทุ่มหนึ่งกว่าๆเนี่ยทุ่มกว่าๆเป็นต้นไปก็จะมีไลฟ์สดสินค้าราคาถูก ให้ส่วนร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพสุดซอยเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือ นะ search ใน Google Map ได้เลยนะฮะร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์มีสินค้าให้เลือกเป็นแสนรายการนะไม่ใช่หลักหมื่นนะฮะเป็นแสนรายการท่านที่หาคันเบ็ดโชว์ 2,500 คันรอกโชว์ 2,500 ตัว นะจัดชุดแคมเปญมือใหม่มือเก่ามือเก่าซื้อทดแทนซื้อเพิ่มหรือว่าจะจัดชุดต่างๆนานาโดยที่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องตกปลาอะไรมาเลยมาหาเราเรามีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ส่วนออนไลน์นะครับก็ติดต่อได้ทางหนึ่งนะ ID Line แอด นะไลน์ส่วนตัวไม่ต้องไลน์พันไม่ได้เปิดนะสองก็คือ Facebook ก็กดไปตรงข้อความมีอะไรแชทมาเลย นะครับแล้วส่วนใครที่ลงรูปถ่ายตกปลานะครับหรือว่าลงวิดีโอตกปลานะพูดคุยทักทายกันเพื่อนฝูงก็ไปอยู่ที่ Roj Fishing ที่เป็นกลุ่มนะกลุ่มชื่อ Roj Fishing ให้ดีนะกลุ่ม Roj Fishing แฟนเพจร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ที่เป็นเพจเนี่ยตอนนี้ตามกันอยู่ประมาณแสนกว่าคนนะต้องขอบคุณมากๆส่วนกลุ่มที่แยกไปคนที่ใช้บริการสินค้าของน้าโรจน์แล้วก็ลงคลิปพูดคุยอะไรกันอยู่นี่ก็หลายพันคนแล้วนะเข้าไปเดี๋ยวจะมีแอดมินกดรับให้ นะครับส่วน ID Line แอดก็ยิงตรงมาหาน้าโรจน์ที่มือถือน้าโรจน์เลยเวลาสอบถามสินค้าตัวไหนไม่เข้าใจหรืออะไรต่ออะไรก็สอบถามได้เลยช่วงนี้นะที่ร้านนะลดแลกแจกแถมแล้วก็กำลังขยายร้านเพิ่มเติมอีก200กว่าตารางเมตรบริการบนพื้นที่ไร่กว่าๆมีที่จอดรถสะดวกสบายให้ใครที่ยังไม่ได้ดูวิทยาย้อนหลังของการ present ร้านนะฮะของโปรโมทร้านนะย้อนหลังก็ไปดู นะครับใน YouTube เรามีประมาณ700กว่าวิดีโอนะครับส่วนผมน้าโรจน์ไปก่อนวันนี้กับสินค้าที่ดีจากบริษัทวีเกียรตินะครับชื่อรุ่นโอซาก้านะ V-Bass Osaka นะ Spinning Reel นะฮะก็พร้อมกับการรับประกัน1ปีซ่อมฟรีอะไรฟรีบริการดีๆจาก V-Bass นะครับผมไปละ